สวัสดีครับอยู่กับผมเอ้ยต้อง
สวัสดีครับอยู่กับผม ShapPerGamer นะครับ
แล้วก็
แล้วเพื่อนผมครับ
ผมป้างวิลเลอร์นะวันนี้เราก็จะมาเล่นเกมที่มันเก่าที่สุดอ่ะแล้วก็กะโหลกร้ายที่สุดอ่ะ แต่ก็โหลดมาเล่นอ่ะเดี๋ยวผมจะให้คุณชาร์เปอร์เดินนะ
ประมาณนี้นะครับ คุณวิวก็ ครับพูดหน่อยครับ
อ่ะ เราก็ต้องค่อยๆเอ้ยกด shift วิ่งไหมเรากด shift ดิ
มันไม่วิ่งเลย
มึงจะ slow ไหมเนี่ย <laughs> มึงกลัวเดินกระดาษเดิน slow เลยเนี่ยเดี๋ยวมึงใจเย็นดิ
เออ
คลิกเมาส์ทำอะไรเปิด
รู้สึกว่ามึงอยู่ในที่
ไฟมันมีไหมเนี่ย ไอ้สัตว์ตะกี้หน้าใหม่นะมึง มันที่ไหนเนี่ยคอนกรีตอะไรเนี่ย
ดูดีๆเหมือน
จะลงไปไหนของมึงเนี่ย
ดูดีๆเหมือนเทมเพิลรันนะ
เราจะมา test การลงบันได 5,000 ครั้ง <laughs> คนจะกลายเป็นชอกบอลหรือเปล่า
ไม่ต้องเขย่าครับเดินสด อย่างเงี้ยครับคุณวิว
เอ้ยมันลุ้นมันลุ้น
จะพาหลอนนะครับ
มันลุ้น
ตอนนี้คุณวิวเก็บกล้ามตูดบ้างเลยครับ
รู้สึกว่าอยากตด ไม่แน่ ก็อาจจะมีคุณวิญญาณคุณยายป้าเชงขายน้ำอยู่ข้างหน้าก็เป็นได้
ผมอยากสอบถามเรื่องผมอยากกินแหนมป้ายนนะครับ เฮ้ยคุณวิว
เฮ้ย
มันติดกำแพง
ก็ ไอ้ทำอะไรวะ
หลังจากพูดถึงแหนมป้ายนเขาก็ได้หลอดไปเลยนะครับ
เดี๋ยวมึงใจเย็นเอ้ย คือกูก็ไม่รู้ว่ามันจะลงไปอีกกี่ชั้นนะครับ
เมื่อไหร่จะเจอ อะไรนะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้น 4ดูจากเลขทางบนด้านซ้ายน่าจะอยู่ชั้น 4
แล้วบ้านใครเขาสร้างเออคุณวิว
คุณวิวใจเย็น
รู้สึกว่ามันเริ่มลึกลงนะครับ
กูว่ามันลึกลงตั้งแต่ชั้น 2แล้วมึงจะลงไปในของมึงเนี่ย
เดินทางหนีไม่พกอะไรมาเลยครับไฟฉาย
มันจะลงไปได้ไงวะพื้นเป็นพื้นเรียบๆเหมือนมันเดินวนไปเป็นสี่เหลี่ยมอะ แบบซ้ายซ้ายซ้ายแล้วมันก็กลับมาที่เดิมอะ
ใครสร้างเกมให้มาเกี่ยวคุณวิวนะครับ ผมไม่เกี่ยว
มาได้หมดอะ มาเฟียไม่กลัวกลัวมาเยอะ
มาเยอะทำไมครับ
กูจะอยู่ทำไมอะครับ มึงหักดิอุ้ย
ไอ้พ่อกู
โอ้ย
เฮ้ยนี่
วิ่งอะไรต้องเดินจงกรม
เกลียดครับ
เฮ้ยเดี๋ยวคือแบบมันจะเต้นแดนซี่จ้าเลยแบบซ่อน ซ่อนแล้วก็เดินลงมาหรือยังไง เอ้ยเดินไปถูกทางว่าหรือเดินขึ้นมาเนี่ย
ถูกแล้วมันเลี้ยวขวา
อ๋อ
ไม่รู้ว่ากูอะไรวะ
เอ้ยมันเดินขึ้นหรือเปล่า
เออขึ้น
ไอ้เดินผีหลอนเลย
ผีพากูหลอน เดี๋ยว
ใจเย็นไม่อยากมองจอ
ตอนนี้ต้องเงียบไว้ก่อนครับเผื่อได้ยินเสียงใครแฟบคุณวิว
อะ คุณใจเย็นดิ
ตอนนี้เราดำเนินการถึงชั้น6แล้วครับ
ถ้าไปถึง15แล้วมันไม่มีอะไรนี่กูเลิกเล่นเลยเนี่ย
15มาบันไดซุดตกบันไดตาย
คือกูก็จะเข้าใจว่าเกมมันไฟเล็กแต่ว่ามึงจะมีเสียงวิ่งแล้วก็เดินอยู่เงี้ย มันจะถึงให้มึงไหมล่ะ โอ้ยเหี้ย เฮ้ยอะไรอ๋อเงาเงา
ขวา ถ้าซ้ายก็ชนกำแพงตายครับ
เฮ้ยเฮ้ยน่าสบาย
ถ้ามันทำเกมดีกว่านี้หน่อยก็ดีนะครับแบบมีหลอดเลือดสักนิดครับ
เออมันไม่แดกไปขนาดนั้น
เลี้ยวเนี่ยครับคุณวิว
ไม่ผมกลัวมันอยู่สภาวะ มึงคิดดูดิขนาดวิ่งมันยังไม่ลงฟอนต์เลยกดชิปมันยังไม่วิ่งเลยดูดิ
มันจะทรงจะสอนที่อะไรไปหน่อยครับ
ตอนนี้ก็มายันชั้น9ได้เจอวิญญาณเบะหนึ่งตัว ว่าชั้น10นี่มันต้องลงมาอีก ดูมองเพดานมองเพดานแล้ว มอง
เงียบไว้ก่อนเงียบไว้ก่อน
ลงมาจากไหนเอ้ยการชั้น10แล้ว
ว่าตรงนี้ว่ะ
มี
นี่มันเลี้ยวขวาแล้ว
ครับทางตรงไปแล้วครับ เราก็จะเดินจากที่เดินวนมา10 รอบแล้วอุ้ยทางยาว
โอ้ลาวกว่าเดิม
เฮ้ยเดี๋ยวมันมีทางเดียวอุ้ยโอ้โหไอสัตว์ ห้องเอ้ยมันมีทางซ้ายและทางขวา เราหลอนอะไรมันทางเดียวกันเนี่ยมันออกจากทางนี้ปะ
หันดิ
เนี่ยเหรอ เออมันมีสองทางเนี่ยทางนี้
ว่าทางนี้ว่ะ
อันนี้คือเดี๋ยวคุณอย่าเพิ่งเดิน อันนี้คือทางที่ออกมาเอ้ยไม่ใช่ตรงไหนออกมาเมื่อกี้
เพราะเราออกมาเราเจอประตูเลยหรือว่าเจอกำแพง
ทางนี้ป่ะเดินตรงนี้
ใช่
มึงจะมืดไปไหน
เออทางนี้ทางนี้ใช่แล้ว
ไปทางนี้แหละถูกป่ะ ถ้าไม่ถูกเดี๋ยวเลขก็ย้อนกลับอีก ไม่ใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่อ่ะถ้ามันมีเลี้ยวไปทางนี้ไม่ใช่นะ
เออ
ทางเลี้ยวทางตรงอ้าว
ใช่ล่ะ
เฮ้ยนี่มันทางที่มา
ไม่ใช่
ใช่ก็ที่บอกเลี้ยวขวาเมื่อกี้อ้าวเฮ้ยลงแล้วไม่ใช่เว้ย
คุณวิวต้องมีมวยสักยกแล้วครับ เดี๋ยวดิครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย
เดินไปเดินมาเริ่มเสียวน้ำใส่ครับเฮ้ยคุณวิว
เออชั้นเลย ตอนนี้ชั้น11แล้วนะครับอีก4ชั้นเท่านั้น จะกลายเป็นช็อกโกบอลหรือเปล่า
เขย่าต้องใส่จังหวะครับ
คือถ้าจะช้าขนาดนี้ไหมครับ คานเหยเหี้ย
มาเชงกูอยากกินแหนมไปโยน
ครับถึงทางลงเยอะ ไม่แน่มันก็อาจจะดักเรารออยู่ตรงนี้ก็ได้
ตั้งแต่ไอผีตัวนั้นมามันคงนี่นะครับตกใจเรามากเกินไปหายเวิร์บไปกับตาแล้ว
หยุดเดินหยุดเดินเดี๋ยว อันนี้คือทางที่ออกมาใช่ปะ มุมนี้นี่ไงทางนี้ทางเดียวมีทางเดียว เดินต่อ ลายกำแพงมึงอะเหมือน <laughs> มันจะซ้ำกันมากเกินไป13นะครับอีก2ชั้นก็จะพ้นความน่าเบื่อ
โอ้ยลายกำแพงมึงทำแบบเป็นดิสโก้มีสีเลยได้วะ มึงจะลาวถึงไหน รู้สึกคนดูเขาก็เบื่อนะครับถ้ามันเดินเราไม่เจอเหี้ยอะไรเลยครับ
ใช่ครับมันก็จะเป็นเรื่องน่าเบื่อไปอีกหนึ่งอย่างด้วยกัน
เจอ15แล้ว
15เจอนี่ไปต่อเลย15ไม่เจอก็เลิกละ
จะได้เป็นคติสำหรับคนเล่นครับถ้า15คุณยังไม่เจอคุณคงเลิกแบบพวกผมครับ
ลงไปอีกนิดนึงลงไปอีกนิดนึงให้เขาหน่อยประมาณชั้น16ไอ้เหี้ย
กูตกใจตัวเองว่ะ
โอ้พอเหอะ มึงกด พอเหอะพอเหอะแค่นี้นะครับ
ตายครับ